ดู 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 ผู้บ่าวแอบมาแล้ว ผู้บ่าวแอบมาลักแล้วนี่ เอาแล้ว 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 เริ่มละ เริ่มละ เอาแล้ว โอ้โห โมโหใหญ่เลย โอ้โห โอ้ โมโหครับ โมโหควาญทิว ไม่ให้ไปกับผู้บ่าว สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้มาลงอาบน้ำนะครับ มาเจอผู้บ่าว ผู้บ่าวทองคูณ นี่ควาญทิวก็ขัดสีผิว น่าแน่ น่าแน่ เจอผู้บ่าวไม่ได้เลยเนาะ แม่ขัน เจอผู้บ่าวไม่ได้เลยเนาะ ดูครับ โอ้ <laughs> ดูครับ เดินไปหาผู้บ่าวเลยทันที อือฮึ เออ เห็นผู้บ่าวไม่ได้เลย แม่ขัน ดู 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 แอบจับมือกันด้วย นั่นแน่ ดู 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 อื้อหือ แอบจุ๊บจุ๊บ แอบสัมผัสมือ ดูครับ อื้อหือ เจอผู้บ่าวแล้วไม่ยอมหนีเลยนะ ไม่ยอมออกเลยนะ เออ แท้นอ แท้นอ แม่ขันเอ้ย ผู้บ่าวก็ อื้อหือ ดูน่าจะชอบ <laughs> เจอสาวงามของเราเป็นไง ทองคูณ ไม่ยอมออกเลยใช่ไหม เออ นี่ เช็คผู้บ่าวแล้วก็เช็คผู้สาว เช็คเพื่อนด้วย น้องส้มครับ นั่น เช็คแม่ส้มด้วย ปาด ทำไมเป็นอย่างนั้นนะแม่ขัน เจอผู้บ่าวแล้วไม่หนีบ่ ดูทองคูณ อยากไปหาแม่ขันแล้ว อ้าว สาวเนื้อหอมของเรา ดูครับ ผู้บ่าวนี่เช็ค นี่แผนดีมาก <laughs> คอยเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วก็ไปจับมือกันกับแม่ขันด้วย ดูดูดู ผู้บ่าวแอบมาแล้ว ผู้บ่าวแอบมาลักแล้วนี่ สวยงามมาก เก่งมาก เฮ้อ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  เฮ้อ อยากตามแม่ขันอยากจะตามผู้บ่าวไปแล้ว เอาอยู่ไม่เป็นสุขแล้วทีนี้ ผู้บ่าวไปแล้วอย่า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ยอม โอ้ย อยากจะตามเขาไปอีก แม่ขันเอ้ย ไปไหนแล้วนั่น กินหรือเปล่าน้ำมันน่ะ ไม่ยอมครับ นี่ดูทำแบบไม่พอใจนะ อยากจะไปกับเขานะ อยากจะกลับบ้านแล้ว อยากจะไปกับผู้บ่าวแล้ว วันนี้ก็ลงมาขัดสีฉวีวรรณหน่อย แม่ขัน เออ แม่ดูครับ เช็คอาการ เช็คกลิ่นของลูกชายด้วย เอาละสิ เออเนาะ ไม่รู้ว่าใครติดใครนะฮะ ไม่รู้ว่าใครรักใครกันแน่นะ <laughs> ผู้บ่าวเขากลับบ้านแล้วแม่ขันก็ไม่ อยู่ไม่เป็นสุขเลยทีนี้ อ้าว กระวนกระวายละ เออเหอะ ไม่ต้องก็ได้ ควาญทิว เดี๋ยวฉันอาบเอง <laughs> อาบเองนักเลงพอ ได้เจอเพื่อนๆ นี่เขาชอบมาก อือหือ โอ้โห ควาญทิวต้องบอก เดี๋ยวฉันอาบเอง เอาแล้ว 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 เริ่มละ เริ่มละ เอาแล้ว โอ้โห โมโหใหญ่เลย โอ้โห โอ้ โมโหครับ โมโหควาญทิว ไม่ให้ไปกับผู้บ่าว โอ้ มุดน้ำแบบแรงมากเลยอะ โอ้โห ทำไม่พอใจครับ ไม่พอใจควาญทิวครับวันนี้ ไม่พอใจไม่ให้ไปกับเพื่อนอะ ดูครับ อือหือ ดูฮะ ดูครับ โอ้ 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 <laughs> จะไปแล้ว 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 เอา เอา จะไปก็ไป อ่ะ เอา เรียกไม่หยุดละ เรียกไม่หยุดละ จะไปกับผู้บ่าวแล้ว เอา เอา เอาไงดี เอา ควาญทิวไม่ยอม ควาญทิวบอกว่าไปอาบอีกรอบนึง ดูครับ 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 ทำท่า โอ้โห ไม่พอใจควาญทิวเลยอะ เอา ดูทำท่าครับ อยากจะไปแต่ควาญทิวไม่ให้ไปครับ ไปอาบน้ำอีกก่อนได้อะ ไม่ชอบครับ โอ้โห ดูครับ
เสียงเอ้ย เสียงเอ้ย เสียงเอ้ย
ดูครับ ไม่พอใจครับ
มาเร็ว มา มาเร็ว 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 มาเร็ว
เอายังไง
มา กินดินอีกแล้ว มา มา มาเลย บ่เอา บ่เอา ดินอีหยังมัน นี่ เล่น
ไปไหนอีกล่ะ <laughs> เอาครับ ไม่พอใจครับ ไม่พอใจครับ ดู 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 ถ้าไม่พอใจ เอาหางกวาด ไอ้ตีน <laughs> เอาขาเตะ <laughs> พอดีเหมาะเจาะเลย <laughs> ท่าสวยครับ ท่าสวยครับ จับขาไว้ด้วย ไม่ยอมให้ขึ้นอีก เอาไปดูหน่อย จับขาควาญทิวไว้ทำไม จับขาควาญไว้ทำไม สูง สูง มีจับขาไว้ด้วยครับ ขึ้นไม่ถูกที่อ่ะ จับขาไว้เลย <laughs> กระชากขาลงไป <laughs> เอา เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาแม่ๆ ไปก่อนเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม